สนับสนุนโดย โอ อาร์ เติมเต็มโอกาสเพื่อทุกการเติบโตร่วมกัน
ผู้สื่อข่าวไบรท์ทีวีประจำจังหวัดระยองคุณสมนึกกรมภาครายงานว่าเมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนผู้สื่อข่าวได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านบริเวณโค้งท่าเรือแกลงตำบลแกลงอำเภอเมืองจังหวัดระยองและชาวบ้านที่อาศัยบริเวณข้างเคียงพ่อค้าแม่ค้าผู้สัญจรไปมาบริเวณริมหาดสวนสนแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของเมืองระยองต่างเดือดร้อนและยังตั้งอยู่ริมถนนอันตรายต่อการสัญจรไปมาของรถที่สำคัญบริเวณดังกล่าวเป็นโค้งอันตรายและติดกับชุมชนขนาดใหญ่ใกล้กับรีสอร์ทบ้านพักตากอากาศแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นธรรมชาติ ชาวบ้านระบุว่าได้มีกองคาราวานสินค้าโดยอ้างว่าเป็นงานว่าวและนำสินค้ามาตั้งริมถนนซึ่งเป็นที่สาธารณประโยชน์ชาวบ้านใช้ร่วมกันและเป็นทางเดินเท้าสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาพักผ่อนชายทะเลกำกับดูแลโดยสำนักงานเทศบาลในพื้นที่ทีมจัดงานจัดให้มีการตั้งเต็นท์ยาวนับร้อยหลังก่อนที่จะเรียกเก็บลูกค้าที่มาในราคา เจ็ดพัน ถึง แปดพัน บาทต่อหนึ่งห้องซึ่งพื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่สาธารณประโยชน์ที่บุคคลต้องใช้ร่วมกันแต่กลุ่มนายทุนดังกล่าวกลับมาใช้ประโยชน์ในพื้นที่ ชาวบ้านระบุว่างานดังกล่าวนั้นเพิ่งจะจัดงานคล้ายกันไปไม่นานนี้ในจุดเดิมแต่ก็มีมาอีกซึ่งชาวบ้านนั้นไม่อยากให้มีบริเวณดังกล่าวเพราะอันตรายมากแต่ทางสำนักงานเทศบาลในพื้นที่ไม่สนเชื่อว่าน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยหรือไม่อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าตรวจสอบในเรื่องดังกล่าว ซึ่งการจัดงานครั้งนี้มีเวทีดนตรีการแสดงด้วยโดยเวทีนั้นติดกับรีสอร์ทที่บ้านพักขนาดใหญ่ซึ่งนักท่องเที่ยวที่ตั้งใจมาพักผ่อนต้องได้ยินเสียงดนตรีรบกวนทั้งคืนทำให้บรรยากาศท่องเที่ยวชายหาดสวนสนบริเวณดังกล่าวนั้นไม่สมบูรณ์แบบไปตามธรรมชาติ สำหรับพื้นที่จุดตั้งเวทีนั้นดูแลโดยสำนักงานเจ้าท่าจังหวัดระยองเป็นพื้นที่เขตน้ำทะเล ท่วมถึงขยับขึ้นมาด้านบนดูแลโดยสำนักงานเทศบาลซึ่งเป็นที่สาธารณประโยชน์มีการปูตัวหนอนไว้อย่างดีและมีโต๊ะให้นักท่องเที่ยวใช้บริการแต่กลับถูกกลุ่มจัดงานมาตั้งเต็นท์เรียงรายและมีการตั้งจัดงาน กันบ่อยบริเวณดังกล่าวจนชาวบ้านต่างเอื้อมระอาร้องเรียนมายังสื่อมวลชนให้ผ่านไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อระงับการจัดงานในครั้งนี้เพราะสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านอีกทั้งยังอันตรายกับรถที่สัญจรไปมาและตั้งข้อคิดว่าน่าจะมีส่วนร่วมในการรับผลประโยชน์ของสำนักงานเทศบาลหรือไม่จึงอยากให้มีการตรวจสอบเรื่องนี้
พอเขาจัดงานอ่ะนะ
จ้ะ
เราก็ไม่ได้ว่าอะไรเขา
จะไปว่าเขาทำไมอะ เพราะปกติมันก็ไม่มีคนอยู่แล้ว
<laughs> และแล้วแล้วงานเนี้ยจัดบ่อยไหม
ก็ปีละสองครั้งนะ
เอ๊ะแล้วที่ผ่านมานี่เห็นไม่นานนี่ก็มีอยู่ใช่เหรอ
เขาจัดกรกฎาที่สิงหา
เออ ไม่นานเนี้ยก็มี
จากตอนที่ว่า ตอนช่วงที่มีการรบกันนั่นแหละ ช่วงนั้นเลย
โอ้
กรกฎา
เออ
จัดไปรอบนึงใช่ไหม
ช่วงนั้นเลย
กรกฎา
ก็กรกฎาสิงหากันยาตุลา
ช่วงที่เขารบกันแล้วพวกพวกเราคิดว่ามันไม่มีอะไรแล้วมันจะดีหรือเปล่า
อ่ะห้า ห้าเดือน
อ๋อ
เออเห็นไหม
เอ้ยห้าห้าเดือนก็มีอีกอีกรอบนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
รอบนี้เหมือนมาไกลกว่าเดิมป่ะ เนี่ยร้านเนี่ย
แล้วร้านน่ะเหรออยู่ประมาณเดิม
อืม
เราอยู่แถวนี้แหละตอนนั้นก็อยู่แถวนี้
อืม
ตอนงวดที่แล้วเราก็ขายอยู่ตรงนี้แหละ
แต่ก็ขายได้อยู่นะ ขายดีเออเมื่อที่แล้วเรา
แล้วเขาให้เราเข้าไปขายในไหม
แต่เรามีคนขายแค่สามคน
จะ
ให้เราไปขายในไหม
ข้างในเต็นท์เหรอคะ
เราไม่ไปหรอกเสียตังค์
ไปได้ก็ต้องเสียตังค์เออพวกเราไม่ไป
อืม